ครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง สุขทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นฮานอย วี ไอ พี เด้อ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ สองน้อยลงไปแล้วนะครับมีน้อย น้อยพิเศษ น้อยธรรมดาแล้วก็น้อย วี ไอ พี อันนี้เป็นน้อย วี ไอ พี นะครับ น้อย วี ไอ พี กะคือกันนะครับกับน้อยอันนั้นละอย่างละสามสิบห้าชุดคือกันนะครับ มันนี่ลงให้เบิ่งถึงสามน้อยเลยนะครับ เบิ่งมันจะเข้าจากน้อยนะ น้อยน้อยนี่ น้อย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  มักอยู่ผมก็ได้ นะเดี๋ยวผมลงให้เบิ่งนะครับทั้งสามน้อย มือนี่ว่ามันจะเข้าจากอัน บ่เข้าจากอันมันจะเข้าบนเข้าล่างเข้าอิหยังจากอันนะครับ มา พิสูจน์กันเฮ้า โอเคนะครับ ก็คือ คือทั่วไปนะครับผมจะลงสิบหน่วยให้เบิ่งนะครับ หรือพี่น้อง มีหลักหน่วยแม่นๆก็ไปจับเอาก็ได้นะครับ แต่หลักสิบผมว่าโอเคอยู่นะหลักสิบผมนี่ถูกน้อยละ แต่หลักหน่วยยังบ่ปานใดนะครับมันก็เลยได้เลขหลายตัว ถ้าผู้ใดมีเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งดีๆเลข อันนั้นดีๆนี่เอาหลักสิบผมไปใส่ได้เลย นะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เก้าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดห้าสามสิบห้านะครับ อืม นั่นละเดี๋ยว เบิ่งไปอีก เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้เบิ่งว่าเป็นหยัง มันคือได้สามสิบห้าตัวมันคือได้หลายแท้เดี๋ยวผมจะเฉลยให้เบิ่งดอกเบิ่งไปก่อน นะครับเบิ่งทุกน้อยไปก่อน มือนี้เป็นมือแรกนะครับที่ลงสามน้อยเลย นะ เราก็จะได้ฮู้กันว่า มันจะเข้าจักอันบ่เข้าจักอัน เข้าบนเข้าล่างจังใดนะครับ มาจับคู่แล้วบัดนี้ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า เป็นหก เป็นเจ็ด คนน่ะยาวจนสุดหนึ่งห้าหนึ่ง <laughs> ไกลแต่ที่เหลือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสาม แม่นบ่ล่ะฮะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แล้วก็ไปเจ็ดเก้า นะครับมันได้ยังสี่ที่ว่างได้แล้วห้อยจานคือบซัดให้มันเบิดทั้งสิบโลดว้าย นะ <laughs> ผมก็อยากหัวอยู่คือกันนะครับเลขผมนี่เป็นแต่หัวดีก็ยังนี่ มันหลายก็จริงนะครับคอยมันเข่าก็พอ แปดนะครับ ก็ยังว่า ซื้อเลขอันเนี้ย ซื้อพอได้รุ่นม้วนยังวะ ถามว่าให้มัน ร่ำมันรวยมันบ่ร่ำบ่รวยดอกครับ มันบ่คือเลขใหญ่เฮาเลขใหญ่เฮากล้าซื้ออยู่ผมก็ได้ ตัวละสองสามร้อยก็ได้ แล้วเลขอันนี้ มันออกทุกมือเนาะ อันนึงบ่เข้าตำซะอีกอันนึงคือกันล่ะผม ผมซัดทั้งสามสาม สามฮานอยเลยเด้ ฮานอยอ่า พิเศษนี่มันสิออกก้อนหมู่เนาะ ถือกะ ถือกะซื้อบ่ถือกะมาซื้อใส่อันนี้อีกนะครับต้องเอาคืนจังซี่นะสำหรับผมเนี่ย มันก็ได้คู่มือของมันอยู่เด้ล่ะ เก้านะครับ เจ็ดแปดเก้า ง่าย หก เขียนผิดไอ้เขียนสลับกันจริงน่าจะไล่ตั้งแต่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนาะ ผมเอาเจ็ดขึ้นก่อนเนาะมันก็เลยไปสี่นะหก <laughs> หกหนึ่งหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเก้าอืม หาได้บ่นี่ หาศูนย์ นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า แล้วก็ห้าเก้านะครับ อืมหลายนะครับ สามสิบห้า ชุด ตรงนะครับ อืม ไม่ต้องไปกลับนะครับ ผมอยากให้พี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งทุกคลิปเบิ้งสาม สามอันเลยนะครับ ว่ามันสิเข้าบ่นะครับ ผมอยากให้พี่น้องติดตามเบิ้งจักสามมือ นะเดี๋ยวอันนี้ผมเริ่มลงไอ้สามน้อยมือแรกนะครับ อยากให้ลงอ่าอยากให้ลองเบิ้งนะครับ จดไว้นำ เดี๋ยวสิสรุปเบิ้งว่าสามมือ มันสิเข้าเข้าจักมือเข้าจักห้าน้อย นะ แต่ว่ามือนี้มือแรกเด้ ถ้าเกิดว่ามือแรกมันบ่เข้าจักตัวนี่ก็จักสิว่าจะแนวใดแล้วจักห้าน้อยนี่แต่ว่าผมว่ามันเข้านะครับ บนล่างได้นี่ เดี๋ยวจะไปเลือกเอาไปคัดเอานะครับ พี่น้องก็ได้ เอ่อเดี๋ยวหาปากกาก่อน อืมบ่คนออกแล้วอันนี้ก็ได้ นะครับ สำหรับผู้ที่อยากตัดนะครับให้เน้นไปที่สีเขียวให้ซื้อ เน้นไปสองเก้าเจ็ดนะครับ ต้องติดให้เห็น สองเก้าเจ็ดนะครับต้องติดให้เห็น ตัวนี้ น้อยพิเศษ เอ่อบ่แม่นน้อย วี ไอ พี อามานี่ลงหน้าลงหลังอีกแล้วมันหลายอันหลายก็ได้ผมก็ได้ หลายน้อยโพดนะครับ มือนี้ลงแยกนะครับ เดี๋ยว เบิ่งก่อนมื้อหน้าผมอาจจะร่วมให้นะครับ ในคลิปเดียวแต่มันก็สิโดนแน่นะ มื้อนี้ลงแยก อยากให้พี่น้องเห็นทุกคลิปนะครับเบิ่งทุกคลิป อันนี้เป็น นอย วี ไอ พี นะครับ อืม จดเลยยัง เดี๋ยว นอยอันนี้นอยปกติเด้อฮานอยธรรมดา อืม อันนี้ฮานอยพิเศษ พูนะ ลายเทเด้ เดี๋ยวฮานอย นอยพิเศษนี่บ้านได้เน้นให้อยู่ อืม สิมาบ่น้อบัดนี้เนาะ อืม เน้นบ้านเจ้าติดคือหลายแท้ว่าซั่น นี่นะผมว่าไอ้มันเป็นตะเลียนเรียนแถวแบบนี้นะครับ แต้มมันงามนะไหมปึ๊บนั่น ห้าเจ็ดเก้านี่เป็นตะเลียนนะครับที่มีติดห้าติดเจ็ดติดเก้า อืม เพราะว่าเก้ามันก็ติดตัวเด่นนี่เด้ เก้าที่มีเก้าหยังล่ะ เก้า เก้าแล้วเก้ามันอยู่หลักสิบนะครับปื๊ดเอาก็เลือกเรียนอ่าหลักเก้าจังสี่ก็ได้นะครับ หาหลักสิบนะครับเจ็ดหลักสิบหกก็อยู่แปดก็อยู่แต่ว่า โอกาสมันสิมาเพราะว่าห้าเจ็ดเก้าจังสี่นะ แต่ว่าก็ซื้อเบิดละวะ ไอ้น้อยพิเศษ อืม แคปเอาจดเอา อันนี้น้อยปกติอืม เอา บ่คือกันเด้แต่ละน้อยก็ได้ ไอ้ ตัวเด่นมันนะอืม ตัวมักบอกว่า อันนี้ห้าน้อยพิเศษบัดนี้ เอา อืม ฮานอยพิเศษมันออกน้ำหลังหมู่นะครับซื้อซื้อตอนใดก็ได้ซื้อน้ำหลังก็ได้นะครับ ถ้ามีทุนเราก็มาซื้อหรือว่าพลาดจากตัวนั้นพลาดจากน้อยธรรมดาอ่าพลาดจากน้อยพิเศษ จะมาซัด วี ไอ พี ต่อนะครับ หรือว่าเข่าปุ่นแล้วก็มาทึบ <coughs> เอานี่ต่ออีกก็ได้นะครับมันจะได้หลายต่อเนี่ย อืมแต่ว่าบ่พลาดดอกนะ นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ สิบกว่านาทียาวยาวอยู่ดอก จดเบิดแล้วล่ะติเนาะผู้แคปก็แคปทันนั่นล่ะติมันก็บ่ยากดอกครับบ่จะจดได้แถวเดียว กะทันคือเก่าล่ะ กะหลักสิบมันก็สิมีอ่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันบ่พี่น้องเขียนอยู่ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หลักหน่วยมันจะมีศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้านะ จดได้แถวหนึ่งที่เหลือก็เติมลงไปก็ได้คือเก่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวจังใดกะ ไลน์คุยกันหรือว่าคอมเมนต์มาในนี้ก็ได้นะครับ ในไอ้ยูทูบอ่าในอันนี้เฮานี่ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ พ้อกันพุ่นละ มื้อแลงมื้อสันกับมื้ออื่นนะครับ สวัสดีครับ